มาทุกคนวันนี้พามาหาแหย่ไข่มดแดงเนาะป้ายาจะมาแหย่ไข่มดแดงอยู่แถวนี้เนาะ มาเห็นรังไว้แล้วแหละ มาลุ้นกันดูว่าจะได้ไหม จะมีไข่ไหม เห็นเขาบอกว่าไข่มันยังมีต่อเนื่องเรื่อยๆ ไปถึงเดือนกรกฎาหรือสิงหานี่แหละ คนที่เขาแหย่ขายอะเนาะ แหย่ไข่มดแดงขายเขาบอก ก็เลยว่าวันนี้จะมาแหย่ดูมาลุ้นกัน ว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปเอาของแหย่กัน ของแหย่วางไว้นู่นเดินหารังไว้แล้วแหละ ก็เลยว่า เห็นเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเอามาแหย่กัน ว่าจะหมานหรือไม่หมาน เขาบอกว่ามันจะมีไข่อยู่เรื่อยๆเนาะ ไปจนถึงเดือนไหนนู่นแหละ โอ้ย เอาของแหย่มดแดงมาวาง ตรงฮังมดแดงมันก็ขึ้นแล้วบัดนี้ นี่ ป้ายาก็เห็นอยู่ตรงนี้เด้อ นี่รังนี่ เดี๋ยวว่าจะมาแหย่กันดูมันจะเป็นยังไง โอ้ อู้ อู้ ไข่ใหญ่แท้ละ โอ้ย โอ้ โอ้ รังหน่อยๆนั่นก็ได้ โอ้โห หล่นทิ้งหมดแล้วมั้ง โอ้ย ไข่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองดูรังนี้ก่อนเนาะ วันนี้วันหยุดเนาะ นักเรียนหยุดก็เลยพาคนน้อยมานำ <laughs> อยากงอแงอยากจะกลับบ้านเลยแหละ โอ๊ย มามือไปโดนมาอีกดังแครกอีกแล้วพี่น้อง ไม้ป้ายาก็ได้ เออ มดแดงก็เข้าตานะ โอ้ รังนี่ โอ๊ย จักแม่จักไข่บัดนี้ อู้ โอ้ แม่แป้ง อู้ โอ้ หมด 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 นะ หล่นโคบๆนะพี่น้อง หล่นใส่ไอ้ตะกร้าป้ายาน่ะ ดังโคกเคลกโคกเคลกนะ โอ้ หล่นทิ้งครึ่งหนึ่งบัดทีนี้ หนีก่อนเด้อ มันกัด หนีก่อนเด้อ มันกัด โอ้ ก่อนเด้อ วางก่อนเด้อ มันกัด โอ้ มดแดงหายแท้ มันดุแท้ มันดุร้ายจัง เบิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ แต่โคบโคบลงดินน่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันกัดตา เต็มลงขี้ดินครึ่งนัดล่ะ เอา ไม่เอายัดใส่กระเป๋า มา กดยัง ไม่ถ่ายแล้ว เอาเหรอ โอ้ย มาจ้าหลังจากแย่ได้ประมาณสัก สองสามลังเนาะโอ้ไม่ไหวหมดกัดก็เลยว่าจะเทดูก่อนเดี๋ยวหมดมันจะขวม ขวมแล้วมันจะอ้าวโห หมดกะดุแท้ๆเดินตรง โอ้ สองสามหังโอ้โห เพียบภาพแล้วอู้ มีแต่ไข่ใหญ่ โอ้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  สมก็เขาเว้าอีหลีเด้อแต่ว่าหมดดุ ดุร้ายมาก เตะก่อนหมาเด้นี่พี่น้องเอ้ย หมดก็ได้ อู้ คุ้มอยู่ดอกคุ้มก็ค่ามันกัด แต่ว่ารอบนี้นะจะเปื่อยดูท่านะ <laughs> เขาบอกว่ามันจะมีไข่ไปได้เรื่อยๆยาวๆเดือน สิงหาหนุนนะมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ตรงไหนถ้ามีรังก็ พี่น้องก็ลองไปซอยดู ปะย่านึกอยากแล้วก็เลยมาดูอันว่าจะเอารังต้นยอนี่จะได้ไหมนี่ ฮะ มันจะบกัดเฮาซะบ่ท่าตา กล้องบ่อันนี้แย่ได้ไหม มันต่ำโพดน่ะ มา ลองอีกทีดู มันเป็นยังไง คนกำลังหมดแดงเนี่ยอันไหนมันจะ แก่งกว่ากันอะ <laughs> คุณอ่ะโอ้โอ้หกหมดหกหมด ไอ้ตึกของสอยก็ค่อยแต่จะขวมเด้ โอ้โอ้ นี่ก่อนนี่ก่อนหมดกัด หมดกัด หาของกินยากอะเนาะพี่น้อง มันก็ยากอย่างนี้แหละ เสียไปขายบ้าหากินยากกว่านี้เอ๊ะ อันนี้สิแย่ได้บ้าง มันจะครุกครุก มันเข้าไม่ได้ เอามาอีกพี่น้อง เขาจะไม่ยอมแพ้ ระวังหลานด้วยเด้อระวังมด อู้ไข่ หางนี่ ไข่ใหญ่แท้ๆ โอ้โห ว้าด น้องเอ้ย เยอะแยะ สองสามลังนี่ก็คุ้มแล้วแหละนี่ อุ๊บ โอ้ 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 ไข่ใหญ่ๆ ไข่ใหญ่ๆ ไข่ร่วง ไข่ร่วง เข้าไม่ตรง โอ้ เยอะ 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 คุ้มเลยตรงนี้ สองลังสามลังพอเลย พอแล้ว ได้กับข้าวแล้วจ้า โอ้ มดไต่ลงมาอีก โอ้ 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 เอา พอก่อน พอเด้อ พอก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะขวม วางไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหมด มันจะไหลลงมาจากไม้ พี่น้องเอ้ย ก่อนเด้อ เทก่อน เทก่อน เดี๋ยวมันจะขวม โอ้ ไอ้มดก็หาย หาย เดี๋ยวมดตรงนี้ก็ได้ มันต้องค่อยๆ เท ไม่งั้นมันจะขวมหกหมด มาเด้อ มาลุ้นนำกันเด้อ โอ้ หลายอยู่ โอ้ มีแต่แม่เป้งบัดนี้ แม่เป้งที่มันจะบินนะ ฮะ โยนนี้ก่อน โยนนี้ก่อน ว้าย แม่เป้งออกหมด แม่เป้งฉันออกหมด โอ้ย ทำไมแม่เป้งหลายแท้ล่ะ ทำไงเราก็แม่เป้งไม่ได้เอาน้ำมาด้วย มันไม่อยู่เด้ มันมีปีก มันคลานออก กรุกกรุกกรุก เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ พอได้ พอได้ พุ้นนะ พุ้นนะ แม่เป้งนะ แม่เป้งจะบิน ทำไงเราเนี่ย ไม่ได้เอาน้ำมา อัน เอาน้ำมาน่ะ มันจะ อันไหนออกไปก็ออกไปเนาะ ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันตอนพันมั่ง โอ้ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่เด้อวันนี้ มาแป๊บเดียวเอง คนน้อยก็หิวน้ำแล้ว ลืมห่อน้ำมา แต่สิงอแงแล้วนะ เนาะ มาดู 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 อันที่เฮารวมไว้ เดี๋ยวแม่เป้งฉันจะออกหมด พุ้นนะ ปุ๊บ มาเบิ่งเด้อ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ โอ้ย แม่เป้งฉันไปแล้ว เดี๋ยวเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย สะออน โอ้ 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 พุ้นนะ โอ้ย แม่เป้งหลุดหมดพอดี เก็บเอาน้ำดินพร้อม อาหารชั้นดีเลยเด้พี่น้อง ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้หลายวันนี้ ป๊าด พูด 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 เด้อ เก็บก่อนเด้อ มันสิไป แม่เป้งมันสิไปแม่ คนน้อยก็หิวน้ำ เพราะคนน้อย โอ้ โอ้ ไปละ นี่จ้า ก็พอได้อยู่จ้า พอได้กับข้าวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อุ๊ย มันออก